สวัสดีกันด้วยนะฮะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ ก็เหมือนเคยฮะ ค่ำคืนนี้เราไม่ได้อยู่กับเพจคลังสยองนะครับ แต่เราอยู่กับเรื่องราวชวนขนลุกนะฮะ เรื่องราวที่รวบรวมไว้ในเรื่องราวของช่องดังนะครับ อย่าง The Ghost Radio นะครับ ผมก็ขออนุญาตหยิบยืมเรื่องราวที่ลงไว้ใน Google นะครับ เรื่องสยองขวัญนะฮะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ขอนอนด้วยนะนะครับ เรื่องราวเนี่ยจะมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องเล่าสยองขวัญต่อไปนี้ มีชื่อเรื่องว่าขอนอนด้วยนะ โดยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมากับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ตัวเธอนั้นมีชื่อว่านุ่น โดยพื้นเพแล้ว เธอนั้นเป็นคนที่เกิดและใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะ แต่พอโตขึ้นมา เธอก็ต้องย้ายไปทำงานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ระหว่างที่เธอทำงานที่นั่นน่ะ เธอก็ได้อยู่พักอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มของเธอฮะ มันก็เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เธอทำงานและอยู่กับแฟนของเธอที่นี่นะครับ จนมีอยู่วันหนึ่ง เธอนั้นได้ทะเลาะกับแฟนของเธอครับ และมันทำให้เธอตัดสินใจย้ายออกมาจากบ้านแฟนเพื่อออกมาอยู่หอพัก จนเธอมาได้หอพักแห่งหนึ่งอยู่ตรงบริเวณหลังโรงเรียนฮะ และนี่จึงได้แก่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองขวัญเรื่องนี้นะครับ ในวันที่เธอติดต่อหอพักแห่งใหม่ ที่เธอจะไปอยู่ตอนแรกนั้น ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะครับ ทั้งลักษณะรอบๆของตัวหอพักและบรรยากาศเธอนั้นโชคดีมาก เพราะว่าหอพักหอนี้นะฮะ เหลืออยู่ห้องเดียวเพียงเท่านั้น และราคาก็ยังไม่แรงจนเกินไปนะครับ เธอก็ได้บอกกับเจ้าของหอไปว่า เธอตั้งใจจะอยู่เรื่อยๆ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ ซึ่งเจ้าของหอพักก็พูดกับเธอยืนยันว่าหอนี้ไม่มีอะไรอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นหอที่เพิ่งเปิดมาได้ปีกว่าๆเพียงเท่านั้น หลังจากคุยกันไปได้สักพักครับ ก็ทำการจ่ายเงิน และเธอก็เข้าอยู่ห้องพักทันที โดยหอพักที่นี่นั้นมีลักษณะเป็นเหมือนห้องแถวนะครับ เป็นห้องที่หันหน้าเข้าหากันนะฮะ แต่ละฝั่งจะมีฝั่งละแปดห้องนะครับ ห้องที่เธอได้นั้นเป็นห้องเบอร์เก้าฮะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องเบอร์หนึ่ง ที่เจ้าของหอนั้นนอนพักอยู่ห้องนี้นะครับ และตรงหน้าของเบอร์หนึ่ง ที่เจ้าของหอพักนอนอยู่นั้น ก็มีศาลพระภูมิอยู่หน้าห้องด้วยนะครับ มีศาลพระภูมิฮะอยู่หน้าหน้าห้องของเจ้าของหอนะฮะ ครั้งแรกที่เธอได้เข้าไปอยู่ที่นั่น เธอก็ได้จุดธูปไหว้ศาลพระภูมิก่อนเป็นอันดับแรกฮะ เพราะเจ้าของหอได้แนะนำเธอไว้แบบนั้นตั้งแต่แรก เธอได้เข้าไปอยู่หอพักแห่งนี้ ได้เจ็ดเดือน ทุกอย่างก็เป็นปกติดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จนกระทั่งเข้าสู่เดือนที่แปด ตอนนั้นเป็นช่วงเดือนเมษายนนะฮะ ที่จังหวัดสุรินทร์มีฝนตกหนักแรงมากช่วงนั้นนะครับ ทำให้ของที่ตั้งอยู่หน้าศาลพระภูมิล้มไปไม่เป็นทิศเป็นทางฮะ เพราะว่าลมแรงนะฮะ และช่วงนั้นเจ้าของหอพักไม่อยู่ฮะ เขาไปทำธุระที่ต่างจังหวัด เธอจึงตัดสินใจไปทำความสะอาดศาลพระภูมิให้นะครับ ระหว่างที่เธอกำลังทำความสะอาดอยู่นั้น สายตาเธอก็ได้ไปเห็นตุ๊กตานางรำอยู่คู่หนึ่งครับ ตอนนั้นไม่รู้ว่าตัวเธอคิดอะไรอยู่ฮะ อยู่ๆเธอก็พูดออกมาโดยไม่คิดว่า เป็นนางรำจะมารำให้ใครดูกันคะ ตรงศาลนี้คงไม่มีใครดูหรอก เธอพูดออกมาแบบนี้นะฮะ และเธอก็ได้ทำความสะอาดต่อจนเสร็จ และก็ได้กลับไปที่ห้องนอนของเธอนะครับ ตกดึกคืนนั้นขณะที่เธอกำลังนอนอยู่ในตอนกลางคืน อยู่ๆเธอก็สามารถได้ยินเสียงของคนเคาะประตูห้องของเธอนะครับ เคาะดังเตาะเตาะเตาะ เธอจึงลุกขึ้นมาดู เวลาก็เห็นว่าเป็นเวลาตีสองนะครับ ใครจะมาเคาะประตูกันตอนนี้ พอเธอไปเปิดประตูแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่หน้าประตูเลยครับ เธอจึงคิดว่าเธอคงหูฝาดไปแล้ว แล้วก็ได้ปิดประตูกลับเข้ามานะฮะ แล้วก็เดินกลับไปนอนที่เตียง แต่ไม่ทันที่จะหันหลัง ได้ไม่นานครับ กำลังจะหันหลังกลับนะฮะ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้เคาะแรงขึ้นมาก เธอตกใจมากแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปเปิดประตูครับ เธอได้แต่หดตัวอยู่ที่บนเตียงฮะ และคิดในแง่ดีคงเป็นหมาที่มันตะกุยตะกายตรงหน้าประตูของเธอก็ได้ เธอพยายามคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะ เพราะตั้งแต่ที่อยู่ที่นี่มา เธอไม่เคยเห็นอะไรผิดปกติเลยนะครับ เวลาผ่านไปได้ไม่นานฮะ เธอก็รู้สึกเริ่มง่วงอีกครั้งฮะ แต่ไม่ทันที่จะได้หลับฮะ เสียงเคาะประตูครั้งที่สามก็ดังขึ้นมาอีกครับ มันดังขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนเสียงถีบประตูฮะ ทีนี้ ตอนนั้นจากความรู้สึกกลัวในตอนแรกกลับกลายเป็นความรู้สึกโมโหแทนแล้วนะครับ เธอจึงรีบไปเปิดประตูตรงห้องนะฮะ แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่หน้าห้องอยู่ดีครับ ตอนนั้นหัวใจของเธอเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วนะครับ ความตกใจและความกลัวสายตาของเธอมองซ้ายขวาไปในความมืดฮะ จนกระทั่งสายตาของเธอได้ไปสะดุดเห็นไฟตรงศาลพระภูมิฮะ เธอพยายามเพ่งมองไปตรงนั้น แต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติฮะ เธอจึงรีบกลับมานอนต่อ และขณะที่กำลังจะเอนตัวนอน หัวของเธอกำลังจะโดนหมอนนะครับ ทันใดนั้นก็เหมือนกับมีแรงอะไรบางอย่าง ดึงศีรษะของเธอลงไปกับหมอนฮะ ตอนนั้นเธอเริ่มขยับตัวไม่ได้ มือเท้าของเธอเกร็งไปด้วยความกลัวฮะ ตอนนั้นเธอพยายามที่จะตั้งสติในขณะที่เธอกำลังรวบรวมสตินั้น หูข้างขวาของเธอก็ได้ยินเสียงของดนตรีไทยดังขึ้นมาฮะ อยู่ๆร่างกายของเธอที่ขยับไม่ได้ ก็ค่อยๆหันไปทางขวา ทำให้เธอนั้นได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนางรำ นอนอยู่ตรงข้างๆเธอ และหันหน้ามามองเธอ มันอยู่ใกล้เธอมากนะครับ ก็คือหันหน้าไปแล้วก็เห็นตาตาชนตากันนะฮะ ตอนนั้นเธอได้แต่มองและคิดในใจถึงพ่อและแม่ของเธอนะครับ แล้วอยู่ๆเธอก็สามารถหลุดออกมาจากอาการแข็งตัวได้หรือว่าผีอำนั่นเองฮะ และได้ลุกขึ้นมานั่งนะฮะ เธอได้แต่นึกว่าใครกัน และอยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า ขอนอนด้วยนะ เธอทำอะไรไม่ถูก จึงได้สลบไปทันทีหลังจากนั้นพอตื่นขึ้นมาฮะ ก็เพราะว่ามีคนโทรมาหาเธอนะครับ เธอถึงสะดุ้งตื่นขึ้นมานะฮะ เธอตั้งสติได้ จึงรีบไปซื้อพวงมาลัยไหว้ตรงศาลพระภูมิ เพราะเธอคิดว่าเป็น เป็นเพราะที่เธอพูดออกไปอย่างแน่นอนฮะ พูดไม่ได้คิดนะครับ จึงทำให้นางรำมาหาเธอในคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสั้นนะฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับผีนางรำนะครับ ที่ศาลพระภูมิก็คือ ก็ผีนั่นแหละ เธอน่ะ ไปทำความสะอาดศาลพระภูมิก็คือมีความหวังดี แล้วก็ปากพร่อยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงพูดไปอย่างนั้นนะฮะ นางรำ รำตรงนี้เหรอ มารำให้ใครดูอะไรประมาณนี้ ของพวกนี้นะฮะ มัน มันมีเรื่องราว มันมีอยู่จริงนะครับ ผมเนี่ย กับศาลพระภูมิเนี่ย หนหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ได้เจอผี แต่ว่าเขามาให้โชคนะครับ ที่ทำงานนี่แหละ ที่บริษัทที่ผมทำงานอยู่ที่ปัจจุบันนี้นะ ตอนนั้นน่ะ ผู้จัดการผมอะ ให้ไป ให้ไปล้างเช็ดทำความสะอาดศาลพระภูมิ ผมเองก็เข้าใจว่า เอ๊ะ บริษัทเรา บริษัทผมไม่มีศาลพระภูมินะครับ เป็นบริษัทส่งของแต่ไม่มีศาลพระภูมินะ ไม่มีศาลพระภูมิเลย ไม่มีศาลเจ้าที่ ไม่มีศาลอะไรทั้งนั้นนะฮะ แต่ว่าศาลพระภูมิที่ ผู้จัดการผมหรือว่าเจ้านายผมให้ไปล้างทำความสะอาดเนี่ย เป็นศาลพระภูมิอยู่ข้างๆอ่ะติดกับถนน บ้านเนี่ยจะติดกับถนนนะฮะ บริษัทผมก็จะติดกับถนน แต่ศาลพระภูมิอันเนี้ยจะอยู่ติดถนนข้างหน้าบ้านของบ้านคนจีนคนหนึ่ง แต่เขาไม่อยู่บ้านนะฮะ ศาลพระภูมิเนี่ยจะ ฝุ่นเกอะกังเลย เพราะผมขับผ่านทุกวัน ตอนนี้ผมก็ยังขับผ่านอยู่ แต่ตอนนี้เขาตั้งแต่ผมไปล้างวันนั้นอะ แล้วผมถูกหวยอะ เจ้าของบ้านก็คือให้คน คนน่ะมาล้างตลอดเลยทีเนี้ย น่าจะถูกหวยเหมือนผมนี่แหละ ก็ผมก็ได้ไปล้างฮะ ไปถอนหญ้า ไปกวาด เอาน้ำไปล้าง ตักน้ำจากบริษัทนะฮะ ไปถังหนึ่ง ถังใหญ่อยู่ แล้วก็ไปล้าง ไปทำความสะอาดกับพี่คนหนึ่งนะฮะ ผมก็ตัดโน่นตัดนี่ แต่ผมเห็นตุ๊กตานางรำกับ ตุ๊กตาช้าง ตุ๊กตาม้า แล้วก็ เอ่อ ตายายเนี่ย เขา โอ้โห เก่ามากเลย ดำมากเลย ผมก็ไม่กล้าที่จะเอื้อมมือไปเอาออกมาเช็ด เพราะว่ากลัวจะเกิดความเสียหาย เพราะมันไม่ใช่ของทางบริษัทด้วย มันเป็นของบ้านของ คน คนจีนคนนี้นะฮะ เขาเป็นคนแก่ เขาอยู่บ้านคนเดียวฮะ แต่วันนั้นนะเขาไปไหนไม่รู้นะฮะ แล้วผมก็ไปเช็ดทำความสะอาดจนเลี่ยม พอผมกลับมาบ้าน เขาไม่ได้ให้เลขนะ กลับมาบ้าน ก็ไม่มีอะไร พอไปทำงานผมไปส่งของใช่ไหม ผมไปเจอลอตเตอรี่ ผมก็ไปซื้อ ภาพผมถูกหวยฮะ ผมไม่เคยถูกหวยเลยนะในชีวิต ผมถูกหวยแค่หนเดียว แล้วก็หนเนี่ย หนที่สองนะครับ ถูกสองตัว นะ ได้มา สองพัน บาทนะครับ ก็ อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดวงของเรานะครับ แล้วก็ มีสิ่งลี้ลับอะไรพวกเนี้ย ถ้าใครคิดไปอย่างนั้นนะฮะ ตามคอนเซปต์รายการผมก็จะประมาณนี้ เรื่องราวพวกนี้มันมีอยู่จริงนะฮะ ถ้าใครเนี่ย ไม่เคยไปไหน แล้วเขาไม่รู้ว่ากฎเขายังไงอะไรยังไงนะ ควรศึกษานะครับ เหมือนเข้าป่าเหมือนกัน คุณไปเข้าป่า แต่คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับป่าเลย แต่ในป่าเนี่ยมันมีกฎเยอะมาก ซึ่งนายพรานคนนำทางเราเนี่ย หรือว่าไกด์เราเนี่ย เขาจะรู้นะฮะว่าอันนี้ไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เพราะกฎในป่ามันจะเยอะ เพราะเราไม่รู้ว่าในป่ามันไม่ได้โดนสำรวจใช่ไหม มันตกสำรวจไปก็เยอะนะครับ เหมือนในน้ำอ่ะ มันก็ไม่ได้สำรวจ สำรวจไปแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะเราไม่เคยเห็นนะ สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งลี้ลับนะครับ ที่ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าบนโลกใบเนี้ยที่เราอยู่เนี่ย เราอยู่ มีแค่หมา มีแค่วัว มีแค่ควาย มีแค่ แมลงยุงอะไรพวกเนี้ย สิ่งแปลกๆหรือเปล่า มีอะไรอยู่กับเราด้วยหรือเปล่า ซึ่งมันมีอยู่แล้วฮะ มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้สำรวจเท่านั้นเองนะครับ เรื่องราวลี้ลับก็เช่นกันนะฮะ มันมีนะฮะ มันมี มันมีแต่มันอยู่ที่ความเชื่อของเรานะครับ และความคิดของเราว่าเราจะไปลบหลู่เขาไหม เราจะไปพูดจาดูถูกเขาไหม แล้วเขาจะรับรู้ไหม อะไรประมาณเนี้ย จนมันต้องเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เราถึงได้รู้ว่า เออ มันมีอยู่จริงนะ เราเห็นกับตานะ เขามาแสดงให้เราเห็นนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ เรื่องราวของ The Ghost นะครับ เรื่องเล่าสยองขวัญขอนอนด้วยนะฮะ ขอเป็นกำลังใจฟังคลิป ฟังคลิปเสียงนี้ดูวิดีโอนี้ให้จบแล้วกันนะฮะ หรือว่าใครมีความชอบขึ้นมาอีกหน่อย มีกำลังทรัพย์ขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็นเปย์ดาวให้ผมก็ได้ฮะ เข้าไปเปย์ดาวกันได้นะฮะ เพราะว่าเพจผมเปิดรายได้เปย์ดาวได้แล้ว เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ค่ำคืนนี้ฝากคืนเล่าผีนะฮะ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผี ถ้าใครฟังทาง YouTube ก็กด Subscribe กดติดตามให้ด้วย ถ้าใครฟังทาง Facebook ก็กดดาวกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ